สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มา ทำอาหารวันอาทิตย์อีกค่ะ วันนี้สมปองพาเข้าครัวทำสปาเกตตี้ลุยสวนนะคะ เราก็จะมาลงมือทำกันเลย อันดับแรกก็คือ สมปองจะใส่พริกกระเทียม ตามหน่อยนึง เราจะทำเป็นแบบคล้ายๆอย่างเดียวกับสปาเกตตี้ขี้เมาแต่จะทำเป็นสปาเกตตี้ลุยสวนค่ะตามพอเบาๆค่ะโอเค แล้วทีนี้ ลงกระทะ ปึ๊บเอาไว้ริมหนึ่ง เสร็จปึ๊บ เอาละ ตีไข่ใส่ไข่ด้วยนี่จ้ะ สมปองจะทำสปาเกตตี้ลุยสวนนะคะ มาชมด้วยกันนะคะ นี่จ้ะ นี่ หั่นให้ชัดๆนิดนึงอืมแล้วทีนี้ อันนี้เราจะให้ไว้มุมหนึ่ง เอาละ นี่จ้ะ เอาละไข่พอดีแล้วทีนี้เอาหมูอันนี้คือหมูสับนะคะ หมูสับนี้เราจะผัดไปกับ ตรงพริกเลย เอาละอันนี้เร่งไฟขึ้นมานิดนึง อันนี้ ปึ๊บเสร็จปึ๊บอันนี้ก็ คือลูกชิ้นลูกชิ้นจะเป็นลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปลานะคะ นี่ จากนี้เราก็จะผัดรวมกันเลย ให้ความร้อนเขาเข้าเข้ากัน อืม ทำสปาเกตตี้ลุยสวนค่ะอันนี้เอาเส้นลงปึ๊บ นี่จ้ะ นี่จ้า มาชมด้วยกันนะคะ จะมีรสเผ็ดนิดๆเพราะว่าตำพริกเบาๆ ใส่กระเทียมเจียวหอมๆเอาละ แล้วทีนี้ ปึ๊บ เราก็จะเติมปรุงรส อันนี้ก็คือคนอร์ของฝรั่งนะคะ ตามด้วย น้ำตาล แล้วก็ มะเขือเทศ นิดนึงนี่จ้ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ น้ำปลานิดนึง นี่เราก็ มาชมนะคะนี่คือสปาเกตตี้นะคะ นี่จ้ะ สีสันเริ่มออกมาแล้วเราใส่ซอสมะเขือเทศปุ๊บเส้นจะสีจะสวยค่ะ นี่จ้า จ้าทีนี้ แนบไปแนบไปจะมีลูกชิ้นมีหมูสับนะคะ ตอนนี้พากินสปาเกตตี้ <coughs> หมูสับ อ่าเปิดแสงไฟหน่อยให้ชัดเจน นี่จ้ะ นี่จ้ะอันนี้ของสมปองสปาเกตตี้หมูสับ นี่จ้ะ เอ๊บอันนี้ของคุณสามี จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ เดี๋ยวเอาผักลงปึ๊บ นี่ จามฉุนอ่าจอก กะหล่ำดอกนี่จ้าหมกไว้ เอาละแล้วก็เอาเส้นขึ้นมาหมกปึ๊บ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ปึ๊บ พอเสร็จตรงนี้หมกไว้ก่อน ทำของวางตกแตกไปแล้วเดี๋ยวต้องซื้อใหม่อีก โอเคแล้วทีนี้ มา ของสามี นี่หันมาทางของสามีก็คือ หมูทอดนี่จ้ะ นี่จ้ะ อืม เอ๊บนี่เสียงดัง เสียงดังเป๊ะๆเลย ปึ๊บ แล้วก็ หันมาของสมปองต่อปึ๊บนี่ อันนี้เมนูวันอาทิตย์นี้นะคะ นี่ นี่จ้ะ พอเสร็จปึ๊บ ทีนี้ เอาผักลงนี่ผักนะคะ มีถั่วงอกมีแครอทนี่จ้ะแล้วก็ใส่ลงไปเลยเพราะผักอันนี้เราจะไม่ได้ให้สุกมาก ปึ๊บ แล้วก็ หอมผักชี แล้วก็สมปองจะมีใบกะเพราฝรั่งกับใบมะกรูดนี่ลุยสวนจ้ะหอมหอม เอาอันนี้ปิดไฟได้ พอผักลงแล้วก็นี่จ้ะ ปึ๊บ มาแล้วจ้า ลุยสวนจ้ะนี่สปาเกตตี้ลุยสวน ของสมปอง แค่นี้จ้ะ แค่นี้ก็คือเรียบร้อย เพราะผักไม่ให้สุกเยอะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สปาเกตตี้ลุยสวนของสมปอง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็เตรียม ลงจาน ในจานเราก็ ผักล้วนๆนี่ สปาเกตตี้ลุยสวนนะคะ เราจะแนบด้วยผักล้วนๆจ้ะ เอ๊ะ อุ้ยหล่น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 นี่นี่ ใกล้ๆหน่อย นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ของสมปองเองสูตรสมปอง สปาเกตตี้ลุยสวนนะคะ นี่คือสูตรสมปองนะคะ นี่จ้า เอาละ ทีนี้ ให้ชมกันชัดๆ น่ากินไหมคะ นี่จ้า นี่คือสปาเกตตี้ลุยสวน อันนี้ก็คือของคุณสามี นี่ ของคุณสามีก็ใกล้แล้ว ขยับตัวหน่อยนึง นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่คือของคุณสามีนะคะ ทอดหมู นี่จ้ะณตอนนี้ก็คือ อาหารสำเร็จเสร็จสิ้นนี่ค่ะ คือเส้น นี่คือของสามี นี่จ้ะ เสร็จแล้วนะคะทั้งสองคน อันนี้ ของคุณสามีนะคะ อันนี้ของสมปอง อ่า สปาเกตตี้ลุยสวนกับ เส้นของคุณสามีนะคะนี่ค่ะ อันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ